สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับการติดตามข่าวสารของ Luna Classic นะคะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะก็นำข่าว Luna Classic มาเพียงหนึ่งเรื่องนะคะวันนี้ก็มีหลากหลายข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีผลในเรื่องของนะคะการอนุญาตนะคะในส่วนของบล็อกบล็อกของ Bitcoin ก็ทำให้ Bitcoin พุ่งขึ้นไปเลยนะคะซึ่งดิฉันไม่ได้ทำข่าวเมื่อวานนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะช่วงนี้ก็มีการแบ่งปันอยู่ในทวิตค่อนข้างเยอะมากนะคะสำหรับ Luna Classic เราจะไปเกาะติดตามสถานการณ์ข้อเสนอและการอัปเดตการทำงานของของทีม L หนึ่ง ค่ะก่อนที่จะไปติดตามนะคะคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนนะคะก่อนตัดสินใจลงทุนอย่าลืมความรู้บริหารความเสี่ยงด้วยนะคะ เราไปดูสภาพตลาดกันก่อนเลยค่ะนะคะสภาพตลาดเป็นอย่างไรกันบ้างตอนนี้นะคะเมื่อวานนี้ Bitcoin ก็พุ่งขึ้นไป สองหมื่นแปดพัน นะคะตอนนี้ก็เริ่มทรงๆตัวนะคะเหรียญอื่นๆก็แดงเดือดนะคะราคาของ Bitcoin ล่าสุดอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบสาม นะคะ Ethereum ไม่ได้ขยับอะไรเลยนะคะอยู่พัน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะในส่วนของ Ethereum ในส่วนของ Luna Classic นะคะเรามาดูราคา Luna Classic สักเล็กน้อยนะคะราคาก็ยังคงนะคะวิ่งอยู่ในกรอบเดิมนะคะตอนนี้ลบอยู่ที่ สามจุดห้า นะคะวันนี้ก็ดาวลงไปที่ห้าร้อยกว่านะคะห้าร้อยต้นๆนะคะประมาณห้าร้อยนะคะเดี๋ยวไปดูกันสักเล็กน้อยราคาพอร์ตดอลลาร์เป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับ Luna Classic นะคะดิฉันก็รอเก็บไม้ต่อมานะคะเมื่อเดือนที่แล้วเก็บไปหนึ่งไม้นะคะไม่ได้เก็บเยอะเลยเดือนนี้หวังว่ามันจะนะคะมาลงจุดเก็บของของดิฉันนะคะคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนนะคะหากพูดถึงจุดเก็บของนะคะเป็นแค่มุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณนะคะอ่ะราคาต่ำสุดในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะอยู่ที่ ห้าห้าศูนย์สาม นะคะ ห้าพันห้าร้อย กว่านั่นเองนะคะอ่ะนี่ก็คือสำหรับ Luna Classic นะคะก็ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบยังไม่ถึงจุดต่ำสุดนะคะเพราะจุดต่ำสุดครั้งก่อนอยู่ที่ ห้าสอง ห้าสองสามสี่ ค่ะจะกลับไปที่จุดต่ำสุดอีกหรือไม่หรือทะลุหรือไม่ตรงนี้ก็ต้องรอต่อไปค่ะอย่าง สองสาม วันอาทิตย์นี้ค่ะก็มีข่าวในเชิงบวกๆของ Bitcoin นะคะค่ะหลังจากนะคะประธานนะคะประธานนะคะกลต.สหรัฐค่ะนะคะตลาด ตลาดสหรัฐอเมริกานะคะ ในส่วนของ การออกใบอนุญาตก็มีข่าวออกมานะคะ อย่างวันนี้ค่ะก็มีข่าวในเรื่องของการไปสัมภาษณ์นะคะ ซี อี โอ ของ นะคะ BlackRock ค่อนข้างเยอะมากเลยนะวันนี้นะคะว่านะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ เพราะ ซี อี โอ เนี่ยก็ออกมากล่าวๆนะคะว่า Bitcoin จะพุ่งขึ้นนะคะ จะเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่ตลาดใกล้จะถึงจุดตัวหรือไม่ตรงนี้นะคะ เพราะ หากใบอนุญาตออกมาหนึ่งใบ เชื่อว่าใบอนุญาตอื่นๆค่ะน่าจะทยอยออกมา ไปดูในส่วนของกระดานเทรดไทยสักเล็กน้อยสำหรับชิบะเอ่อขออภัยลูน่าคลาสสิกวันนี้นะคะทำข่าวแยกออกมานะคะเพราะดิฉัน ข่าวถ้าวันไหนเนื้อหาข่าวของลูน่าเยอะก็จะทำแยกออกมานะคะเพราะวันนี้จะมีข้อเสนอมีข้อเสนอเปิดโบทรายงานนะคะรายงานของลูน่าคลาสสิกอยู่ด้วยก็เลยจะแบ่งไม่งั้นเนื้อหาจะยาวเกินไปเพราะดูของเนื้อหาชิบะก็เยอะอยู่นะวันนี้เนื้อเนื่องจากเมื่อวานไม่ได้ทำเนาะชิบะก็มีข่าวนะคะ ออกมาหลายเรื่องอยู่นะคะอ่ะในส่วนของราคาไทยนะคะก็ยังคงอยู่ในกรอบเดินอยู่นะคะยังไม่ได้ต่ำกว่าสองศูนย์กับสองหนึ่งนะคะดิฉัน ยังไม่หลุดสองศูนย์มานะคะยังไม่ลงมาที่สองหนึ่งค่ะ นะคะนี่ก็คือในส่วนของกระดานเทรดไทยเรา ไปดูในส่วนอารมณ์นักลงทุนกันสักเล็กน้อยค่ะ อารมณ์นักลงทุนตอนนี้อยู่ที่ห้าสิบสองพุ่งขึ้นมาแล้วนะคะหลังจากบิตคอยน์ไปแตะที่ สองหมื่นแปดพัน นะคะจากข่าวดีนะคะที่ BlackRock กระแสข่าวของ BlackRock ออกมานั่นเองนะคะ ก็เปิด เปิดรับความเขียวขจีสำหรับบิตคอยน์แต่เหรียญอื่นๆยังไม่แดงอ่ายังไม่เขียวเท่าไหร่นะคะสำหรับเหรียญอื่นๆยังคงแดงอยู่นะคะ นะคะมาดูข่าวนี้ค่ะนี่นะคะ ตอนนี้ค่ะกระจายไปทั่วอเมริกาเลยข่าวนี้นะคะ ข่าวนี้นะคะก็เพิ่งนะตอนนี้เนี่ยนะช่วงที่ กลางวันตั้งแต่ตอนเช้านะคะของอเมริกาค่ะก็มีข่าวในเรื่องของตลาดคริปโตและการสัมภาษณ์นะคะ ซี อี โอ ของ BlackRock ซึ่งนะคะอ่า จุดหนึ่งที่เขาถามนะคะเกี่ยวกับใบอนุญาตสภาพตลาดและมุมมองของเขาในเรื่องของตลาดคริปโตนะคะเขาก็ตอบค่อนข้างดีเขามองว่าโลกแห่งอนาคตมันกำลังจะเปลี่ยนไปนะคะบทบาทคริปโตมัน จะเริ่มมีบทบาทสำคัญนะคะแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่านะคะ ดอลลาร์ จะนะคะจะลดลงไปนะคะแต่ คำพูดของเขาเนี่ยประมาณว่าคริปโตบิตคอยน์มันจะมีบทบาทสำคัญนะคะโลกมันจะเปลี่ยนไปนะคะอ่ะอย่างท่านนี้ค่ะซีซี่นะคะผู้มีอิทธิพลลูน่าคลาสสิกก็แบ่งปันเช่นเดียวกันว่า ซี อี โอ ของ BlackRock พูดถึงคริปโตที่มีบทบาทสำคัญในอนาคตของเรานะคะ ค่ะนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ทำให้บิตคอยน์ไปแตะถึง สองหมื่น สองหมื่น นะคะค่ะนะคะพุ่งขึ้นไปถึง หนึ่งพัน กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะในวันเดียวนะคะตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ค่ะนะคะวันนี้มีแบ่งปันกันค่อนข้างเยอะอย่างข่าวนี้ Bitcoin News ก็นำมาแบ่งปันเช่นเดียวกัน โดยได้พูดถึง ซี อี โอ ของ BlackRock ชุมนุมในวันนี้นะคะนี่คือข่าววันนี้นะคะอ่าข่าวขออภัยข่าวตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะการชุมนุมในวันนี้ Bitcoin นั้นอยู่นอกเหนือข่าวลือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบินสู่คุณภาพนะคะนี่นะข่าวนะคะข่าวนะตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ค่ะวันนี้ก็ยังคงมีข่าวเรื่องนี้อยู่ในอเมริกานะคะข่าวนี้ก็ยังเป็นข่าวกระพือนะคะสองวันเต็มค่ะตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้นะคะอ่ะนะคะเนื้อหาข่าวนี้ก็ได้พูดถึงนะคะ BlackRock เป็นผู้จัดการทางการเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลกถือครองเงินนะคะสหรัฐอเมริการวมแล้วประมาณเท่าไหร่เนี่ยโหนะคะเก้าล้านล้านดอลลาร์ค่ะค่อนข้างเยอะอยู่ก็ถือว่าเป็นกระแสข่าวโด่งดังตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะจนถึงวันนี้ค่ะเมื่อวานก็ทำให้ทั้งตลาดหุ้นและตลาดตลาดคริปโตพุ่งเขียวขจีตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ก็ยังเขียวอยู่นะคะวันนี้นะคะก็ยังเขียวต่อเนื่องแต่เขียวไม่ได้แรงเท่าไหร่ค่ะอ่ะมาดูในส่วนของข่าว Luna Classic กันบ้างค่ะนะคะเนื่องจากตอนนี้ค่ะ Luna Classic นะคะก็มีข้อเสนอใหม่ๆเปิดโหวตด้วยนะคะและก็มีการรายงานความคืบหน้าการทำงานของทีม แอล หนึ่ง ด้วยนะคะอย่างท่านนี้ค่ะก็พูดถึงข้อเสนอนี้ค่ะเป็นข้อเสนอที่เปิดโหวตอยู่นะคะก็คือ หนึ่งหนึ่งแปดสามสอง ซึ่งข้อเสนอนี้ก็ผ่านไปแล้วนะคะผ่านไปแล้วซึ่งเป็นข้อเสนอเกี่ยวกับทีม แอล หนึ่ง อ่าข้อเสนอที่เกี่ยวกับทีม Dev นะคะทีม Dev นะคะเดิมนั่นเองก็คือทีม Terra Rebel กลุ่มนะคะกลุ่มอำนาจเก่าหรือกลุ่มบริหารนะคะเดิมๆนะคะที่กระจายกระจายกันไปทำสิ่งอื่นๆนะคะก็ข้อเสนอนี้เป็นข้อเสนอเกี่ยวกับนะคะกระเป๋าเงินใหม่นั่นเองนะคะเขาได้พูดถึงนะคะสำหรับผู้ที่อยู่ใน Terra Classic ที่สงสัยเกี่ยวกับประกาศและเหตุผลของการโหวตกับดูแลของ Terra นะคะ Realm นะคะ Terra Realm นะคะ Terra Classic เราจะเผยเผยแผ่บทความเป็นประจำโดยโพสต์ในช่องทางเฉพาะเกี่ยวกับความไม่ลงรอยของเรานะคะนี่ก็คือข้อเสนอที่เพิ่งผ่านโหวตไปนะคะหนึ่งหนึ่งแปดสามสองนะคะข้อเสนอก็ถือว่านะคะเป็นข้อเสนอที่ตอนเนี้ยก็น่าจะผ่านโหวตไปแล้วนะคะเพราะนะคะคะแนนนะคะคะแนนองค์ประชุมเนี่ยมันครบแล้วนะคะก็ต้องดูต่อไปค่ะเพราะยังเหลืออีกนะคะตอนนี้เปิดโหวตเมื่อวันที่สิบนะคะน่าจะยังเหลืออีก สอง สาม สิบนะคะสิบนะคะตอนนี้วันที่สิบเจ็ดแล้วนะคะก็ยังโหวตน่าจะยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จสิ้นค่ะเพราะนี่โพสต์วันที่สิบเจ็ดสิงหาตุลาคมนะคะการโพสต์ของท่านนี้วันที่สิบเจ็ดฉะนั้นนะคะการโหวตจะน่าจะยังไม่สิ้นสุดยังไม่สิ้นสุดนะคะเพราะยังไม่ขึ้นสัญลักษณ์นะ มาดูข้อเสนอนี้ค่ะ หนึ่งหนึ่งหกสี่ห้า นะคะ ของทีม แอล หนึ่ง นะคะ อ่ะ เป็นข้อเสนอนะคะเกี่ยวกับการทำงานและก็นะคะนำเสนอนะคะ ข้อเสนอเนี้ย หนึ่งหนึ่งหกสี่ห้า นะคะ เป็นข้อเสนอของ อ่า เอฟ ซี ซี ค่ะ เขาก็เปิดโหวตนะคะ ในเรื่องของกระเป๋า Wallet นะคะ อ่า โดยนะคะ ท่านตัวเขาเองเนี่ยก็มีการแบ่งปันว่าอัปเดต แอล หนึ่ง จากสิ่งที่ฉันรู้เว็บไซต์และเอกสารอยู่ระหว่างการพัฒนา Wallet Info จะอยู่ในรายการถัดไป Inference ปลายทางจะอยู่หลังจากนั้นนะคะ กล่าวโดยสรุปก็คือพวกเขากลับไปใช้ข้อเสนอที่ผ่านแล้วด้านล่างนะคะ นะคะ นี่ก็เป็นข้อเสนอจากชุมชนที่มีการแบ่งปันนะคะ แต่ข้อเสนอนี้ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คือสัญลักษณ์ผ่านนะคะ อ่ะ ไปดูข่าวอื่นต่อค่ะนะคะ อ่า นะคะ ท่านทีม แอล หนึ่ง ค่ะ ก็มีการอัปเดตการทำงานของพวกเขานะคะ อ่า งา เงินที่เหลือจากไตรมาสที่สามได้ถูกส่งคืนให้กับ ซี พี แล้วนะคะ ก็มีการอัปเดตเรื่องการเงินนั่นเองนะคะ แอล หนึ่ง อะนะคะ แอล หนึ่ง ก็ได้มีการอัปเดตในเรื่องของการทำงาน เขาจะเข้าสู่โหมดการบำรุงรักษาสำหรับไตรมาสที่สี่นะคะ พูด พูดง่ายๆก็คือพวกเขาจะเริ่มทำงานสำหรับไตรมาสที่สี่นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบ นะคะ สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ จนถึง สิบเจ็ด ปีหน้านะคะ มกราคมนะคะ ไตรมาสที่สี่จะเริ่มทำงานแล้วนะคะ เขาได้สรุปว่าเขาจะมีการแก้ไขสถานการณ์นะ อ่า อ่า Astroport นะคะ แก้ไขปัญหาลูกโซ่สนับสนุนประชาสัมพันธ์สำหรับนะคะ อ่า รัฐบาลตรรกะ แอล หนึ่ง ที่ได้รับอนุมัตินะคะ นี่ก็คือเนื้อหาที่เขาอัปเดตมานะคะ หลังจากเขาอัปเดตก็มีชุมชนสอบถามเขานะคะ เป็นคอมเมนต์ คอมเมนต์นั่นเอง แต่ดิฉันคงไม่ได้อ่านนะ เอาเป็นว่าพวกเขาจะเริ่มทำงานในส่วนของไตรมาสที่สองในวันที่ สิบเจ็ด นะคะ อ่ะ เราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเนื้อหาข่าวที่ท่านนี้ค่ะ ไมค์พีนะคะ เปิดข้อเสนอใหม่ เขาบอกว่าตอนนี้ชุมชนแม้ว่าฉันจะมีส่วนร่วมในหัวข้อเว็บไซต์อย่างเป็นทางการในที่สาธารณะ แต่ฉันทราบว่าไม่มีทีมประสานงานซึ่งมีเป้าหมายหลักคือการสร้างเว็บไซต์นะคะ ฉันจึงริเริ่มและส่งข้อความด้วยตัวเองนะคะ อ่ะ ตอนนี้ท่านนี้ค่ะก็นะคะ อ่า น่าจะเปิดเป็นข้อเสนอหารือนะคะ อ่ะ อภิปรายกับชุมชนเกี่ยวกับเว็บไซต์ใหม่นะคะ นี่ก็คือเนื้อหาที่เขาเปิดขึ้นมานะคะ เป็นข้อเสนอเหมือนประมาณเป็นข่าวค่ะ ข่าวเว็บในเรื่องของเว็บไซต์นะคะ อ่า เป็นการหารือชุมชนนะคะ เรามาดูเนื้อหาที่เขาเขียนสักเล็กน้อยค่ะ เขาสื่อถึงอะไรนะคะ เขาพูดถึงฉันเสนอสร้างเว็บไซต์สำหรับชุมชน Terra Classic นะคะ ซึ่งจะได้รับการยอมรับเป็นทางการและประกาศต่อบุคคลทั้งสามทั้ง อ่า อ่า บุคคลที่สามทั้งหมดนะคะ การแลกเปลี่ยนคริปโต การลงทะเบียนเหรียญเว็บไซต์จะถูกสร้างขึ้นในลักษณะที่โปร่งใสสูง สอดคล้องกับข้อกำหนดของชุมชนและจะถูกสร้างขึ้นในหลายขั้นตอน หัวข้อของหัวข้อนี้คือการสร้างเว็บไซต์และ นะคะ เว็บไซต์ในระยะแรกซึ่งจะเป็นเว็บไซต์การนำเสนอขั้นพื้นฐานสำหรับบุคคลนะคะ วัตถุประสงค์ของเขานะคะ คือแรงจูงใจเขาคืออะไร ชุมชน Terra Classic ประสบปัญหาด้านการตลาดที่ไม่มีอยู่จริงมากเป็นเวลานานและเราอาจเป็นธุรกิจนะคะปลายทวิชมูลมูลค่าหลายล้านดอลลาร์เพียงแห่งเดียวที่ไม่มีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง แม้ว่าฉันจะพยายามซ้ำแล้วซ้ำเล่าและมีส่วนร่วมกับสาธารณะ แต่ฉันก็ไม่สามารถค้นหาข้อมูลคุณภาพและโปร่งใสเพียงพอที่จะมีความที่จะมีใครกำ กำลังพัฒนาเว็บไซต์สำหรับบล็อกเชน Luna Classic หรือไม่และมากเพียงน้อยการค้นพบของฉันคือมีคนจำนวนไม่น้อยที่ทำบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องนี้อย่างไรก็ตามนะคะ ฉันพบว่ามีการจัดการที่แย่มากนะคะ พูดง่ายๆท่านนี้เนี่ยเขาสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาเนี่ยเพื่อนะคะ เนื่องจาก Luna Classic เนี่ยนะคะเป็นระบบนิเวศกระจายอำนาจนะคะ แต่ไม่มีเว็บไซต์ทางการและก็ไม่มีเว็บไซต์ที่มันจะนะคะมีคนดูแลหรือมีข่าวสารที่ถูกต้องอะไรประมาณนี้หรือไม่นะ ก็เลยจึงอยากจะสร้างเว็บไซต์แบบทางการให้กับ Luna เพื่อให้มี อ่าเพื่อให้มีการทำการตลาดนะคะ เป็นเว็บไซต์มุ่งเน้นทำการตลาดที่มันถูกต้องนะที่มันเป็นข้อมูลที่ถูกต้องหรือไม่นะคะ เพื่อให้กับชุมชนนะคะ ค่ะ นอกจากนี้เขายังได้พูดถึงดังนั้นฉันจึงได้ยื่นข้อเสนอที่มีจุดมุ่งหมายที่จะรับผิดชอบส่วนตัวของฉันในเรื่องนี้ระดมและจัดการผู้ที่มีส่วนร่วมบางส่วนทั้งหมดและนำปัญหาที่ ที่นี้ไปสู่จุดจบอย่างมีความสุขโดยที่ท้ายที่สุดแล้วผู้ชนะจะไม่ใช่นักพัฒนาแต่ชุมชนลูน่าแต่ชุมชน Terra Classic แน่นอนว่ากิจกรรมนี้จะไม่ฟรีทั้งหมดแต่หากชุมชนเชื่อใจฉันในเรื่องนี้ฉันก็พร้อมที่จะมอบผลงานส่วนตัวที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยโดยไม่เรียกร้องรางวัลทางการเงินใดๆให้ฉันค่าใช้จ่ายเพียงอย่างเดียวที่จะเกิดขึ้นคือค่าใช้จ่ายในการดำเนินการโครงการทางเทคนิคและรางวัลส่วนบุคคลสำหรับผู้มีส่วนได้เสียค่ะ พูดง่ายคือเขานำเสนอสร้างเว็บไซต์แต่มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นไม่ใช่ฟรีนะคะไม่ใช่ฟรีนะเขาได้พูดต่อนะคะเป้าหมายระยะยาวคือการสร้างเว็บไซต์ นี้ในสามขั้นตอนหัวข้อของข้อเสนอนี้เป็นเพียงการดำเนินการในระยะที่หนึ่งเท่านั้นระยะที่สอง สามเป็นเพียงการประมาณการและจะเป็นหัวข้อของข้อเสนอแยกต่างหากในอนาคตนะคะนี่ก็คือในส่วน ที่เขาได้พูดถึงนะคะก็มีค่าใช้จ่ายนะดิฉันก็คาดการณ์ว่าข้อเสนอนี้ไม่น่าจะผ่านนะ ในขั้นตอนที่หนึ่งเว็บไซต์นำเสนอเรื่อง นำเสนอ ที่เรียบง่ายแต่น่าดึงดูด อย่างนะคะยิ่งซึ่งมุ่งไปที่บุคคลทั่วไปเป็นหลักนะคะ โดยมุ่งเป้าไปที่การเปลี่ยนแปลงผู้มาใหม่ให้มาอยู่ในระบบนิเวศของเรา และจะมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากมาย ข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับบล็อกเชน เอกสารสำคัญ ข้อมูลเกี่ยวกับโครง เกี่ยวกับการสร้างเครื่องมือตรวจสอบฐานข้อมูลกว้างและอัปเดตเป็นประจำนะคะ ประจำพร้อมลิงก์นะคะ ข้อมูลส่วนบุคคลของนักพัฒนาไม่จำเป็นนะคะ ลิงก์นะคะ นี่ก็คือนอกจากนี้เว็บไซต์จะดำเนินการอย่างเต็มความสามารถภายในขอบเขตงบประมาณนะคะ โมเดลเว็บ โฮลดิ้งนะคะ นอกจากนี้เขาพูดถึง Terra Money และพื้นที่เว็บ นะคะ โฮลดิ้งขณะเดียวกันผสม ขอความร่วมมืออย่างสูงส่งในการดำเนินการโครงการนี้นะคะ ความจำเป็นความเป็นเจ้าของเว็บไซต์จะกลายเป็นสำนักงานใหญ่อย่างเป็นทางการของ Terra Classic นะคะ ระยะที่สองการใช้งานนะคะ แดชบอร์ดของตัวเองนะ ระยะที่สามบูรณาการเชื่อมต่อกระเป๋าเงินนะคะ นี่ก็คือเนื้อหามีค่าใช้จ่ายประมาณ แปดพันห้าร้อย ดอลลาร์นะคะ หรือ นะคะ หรือคิดเป็นเหรียญก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญลูน่านะคะ นี่ก็คือที่เขาเปิดพร้อมกับค่าใช้จ่าย ซึ่งก็ดูแล้วน่าจะไม่ผ่านชุมชนเนี่ยค่ะ ถ้าฟรีชุมชนจะชอบค่ะ แต่ถ้าเสียเงินชุมชนก็มักไม่เอา ค่ะ เรามาดูข่าวของท่านนี้ต่อค่ะ ท่านนี้ได้พูดถึงทำอย่างไรนะคะ เขาพูดถึง Terra Classic เนาะ ทำงานอย่างเงียบๆ แต่มุ่งเน้นไปที่ประเด็นสำคัญเพียงอย่างเดียว ฟื้นคืนพลังแห่งการกระจายอำนาจที่แท้จริงนะคะ DeFi นะ เรารู้กันอยู่แล้วนะคะ Luna Classic เป็น DeFi ศูนย์กระจายอำนาจนะคะ อ่ะ มาต่อค่ะ มาดูมาอัปเดตในเรื่องของ Terra Classic ยู เอส ที ซี กันสักเล็กน้อยนะคะ เงินของ Pool ค่ะนะคะ ในเรื่องของ Pool นะคะ ตอนนี้ Luna Classic นะคะ ก็ อ่า มีอยู่ที่ สองพัน สองพัน ล้านเหรียญ Luna นะคะ คอมมูนีนะคะ ในเรื่องของกระเป๋าเงินของ Pool นะคะ ยู เอส ที ซี มีอยู่ที่ หก ล้าน ยู เอส ที ซี นะคะ เนี่ยนี่ก็คือกระเป๋าของ Pool ค่ะ ที่มีการแบ่งปันนะคะ ไปดูในส่วนของข่าวนี้สักหน่อยนะคะ ทีม แอล หนึ่ง นะคะ ผู้พัฒนาหลักของ Terra Classic ได้เปิดเผยขั้นตอนต่อไปในแผนการฟื้นฟู Luna เมื่อเข้าสู่โหนดการบำรุงรักษานะคะ นี่ก็คือข้อมูลที่มีการอัปเดตเรื่องการทำงานของทีม แอล หนึ่ง นั่นเองนะคะ ก็ต้องดูต่อไปอนาคต Luna Classic จะไปหนึ่งไทยเราได้หรือไม่นะคะ จะพุ่ง หนึ่งพัน เอ็กซ์ ไหมนะคะ อย่างท่านนี้ก็ได้พูดถึง Luna Classic จังหวะของ Luna Classic นะคะ เราอดทนถือรอนะคะ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ กำลังจะใกล้เข้ามาแล้วหรือไม่ถ้าบิตคอยน์พุ่งนะคะ นะคะ เราก็มาดูกาวๆของชุมชนกันสักเล็กน้อยค่ะนะคะ ชุมชนก็มีการกาวๆกันนะคะ คอมเมนต์ใต้นั่นเองนะคะ bull run กำลังจะมานะคะ bull run บูนะคะ บู bull run นะคะ เราปิดท้ายนะคะ ในเรื่องของ Luna Classic ค่ะ เป็นการอัปเดต Staking นะ ตอนนี้ก็บวกขึ้นไปที่ สิบห้า สิบห้าจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในยอด Staking สำหรับ Luna Classic ค่ะ ก็มียอด Staking พุ่งขึ้นมาค่ะ นี่ก็คือนะคะยอด Staking ก็นะคะลงบ้างขึ้นบ้างของ Luna Classic ก็จะเป็นปกติของ Luna Classic อยู่แล้วนะคะ นี่ก็คือข่าวสารสำหรับในวันนี้นะคะ ที่เกี่ยวกับ Luna Classic นะคะ ที่นำมาแบ่งปันค่ะนะคะ ถ้าอ่านภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดต้องขออภัยค่ะ จะปิดท้ายด้วยคำเตือนนะคะ คลิปนี้นะคะ พูดถึงราคาจุดเข้าซื้อใดๆก็แล้วแต่นะคะ รวมถึงการกาวราคานะคะ อ่า โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ เป็นแค่มุมมองส่วนตัวของดิฉันเท่านั้นนะคะ ปิดท้ายด้วยคำเตือนนะคะ วันนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ